ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ดูลักษณะว่าวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ สดชื่นวันนี้เช็ดตัวได้ทุกบริเวณเลยนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากที่เราเช็ดตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มขบวนการในเรื่องของการฝึกปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ บางครั้งหลินปิงก็จะมีลีลาของเขานะครับ ว่าจังหวะในเรื่องของเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ หรือว่าจังหวะในเรื่องของการไม่อยากจะเรียนหนังสือก็จะหาเทคนิคต่างๆ มาหลอกล่อพี่แต่นะครับ หลินปิงลุกขึ้น ลุก ลุก หลินปิงลุก ไม่เอา เดี๋ยวของเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง เอาออกก่อน โอ้ เดี๋ยวค่อยเล่น เอาออกก่อน เอานี่ไปก่อน จนกระทั่งวันนี้ก็รู้สึกจะงองแงนิดนึงนะครับ บิดซ้ายบิดขวา ม้วนตัวไปมาจนกระทั่งตัวเองเนี่ยตกลงมาบนแคร่ไม้กลิ้งออกมาบนพื้นนะครับท่าทางก็จะงอนด้วยนะครับ เหมือนกับว่าพอลงมาเสร็จปุ๊บเจอไม้ไผ่นั่งเคี้ยวงุบงับงุบงับไม่สนใจมองพี่แต่นิดนึงไม่สนใจไม่สนใจทำท่าแบบไม่สนใจทำท่างอนนะครับจริงๆเนี่ยพฤติกรรมที่น่ารักน่ารักของเขาอะนะครับเขาจะมีอาการงอนนะครับ ซึ่งอาการงอนเนี่ยเขาจะ แสดงออกมาในลักษณะของเวลาเขาทำอะไรที่ผิดพลาดนะครับ หรือว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเวลาเขาตกหล่นลงมาเขาจะแสดงอาการนั่งเฉยๆนั่งแล้วก็จับต้นไผ่มาแล้วก็กัดขาดกัดขาดทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องไม่สนใจว่าเหตุการณ์นี้ฉันไม่เคยเกิดขึ้นมา โอ้โห เก่งจังเลย กินต้นไผ่ได้แล้ว นะเอานี่ก่อนมาเรียนหนังสือก่อนเดี๋ยวค่อยเบี่ยงเบนอ่ะ เขินเหรอ เขินกินต้นไผ่เลย จากนั้นเราก็เริ่มฝึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เบี่ยงเบนความสนใจให้กับหลินปิง